เรามาดูกันนะครับทีละตัวนะครับ หลักการง่ายๆนะครับ brush นิ้วถูยางลบนะครับเราใช้หัว brush ร่วมกันได้หมดเลยถ้าเป็นโปรแกรมอื่นนะครับอาจจะต้องว่าอา brush ตัวนี้คือ brush paint นะอันนี้คือนิ้วถูอันนี้คือยางลบนะแต่ว่าเห็นไหมครับว่าความสะดวกนะครับทั้งสามตัวนี้ใช้ brush เดียวกันได้เลยนะครับผมรูปแบบก็จะแตกต่างกันนะครับอย่างเช่น brush ที่เป็น soft brush ก็ brush หัวฟุ้ง ใช้นิ้วถูที่เป็นตัว soft brush อ่าก็จะถูแบบฟุ้ง ยางลบที่เป็น soft brush ก็จะลบแบบ ฟุ้ง นี่เห็นไหมครับ อ่ามา brush ที่เป็นตัว hard brush นี่ brush นิ้วถูแบบเป็นแบบ hard brush อ่าก็จะถูแบบ อย่างนี้ อ่าไม่ฟุ้ง ยางลบที่เป็นเหมือนตัว hard brush อยู่ไหนเอ่ย อ่า ก็จะลบแบบไม่ฟุ้ง เห็นไหมครับใช้หัว brush ร่วมกันได้หมดเลยนะครับผม อ่า ทีนี้เดี๋ยวเรามาเจาะนะครับที่ตัว brush ละกันนะครับอ่า brush นะครับ ฝั่งนี้เขาเรียกว่า brush set ก็คือกล่องอะกล่องใส่บัตรในหนึ่งกล่องจะมีกี่บัตรก็ว่ากันไปเยอะแยะมากมายนะครับเห็นป่ะ อ่าพวกนี้ อ่าเราสามารถนะครับสร้างกล่องบัตรของเราเองได้นะครับโดยการที่สไลด์ตรงนี้ลงมาเห็นบวกไหมครับกดบวก อ่ามีกล่องของเราได้กล่องว่างๆของเราอ่าเดี๋ยวผมจะ สร้างตัวอื่นขึ้นมาอันนี้กล่องว่างก่อน ทีนี้ อ่ะบัตรเดิมของเรานะครับที่เรามีนะพอเราแตะที่ชื่อของเขาเขาจะมีคำว่า rename เราเปลี่ยนชื่อได้ นะครับมีคำว่า delete เราจะ delete กล่องนี้ไปเลยหรือว่าแชร์นะครับก็คือว่าแชร์ไปให้เพื่อนที่เครื่องอื่นก็ได้แชร์เก็บที่ Dropbox ก็ได้อะไรก็ได้นะครับ duplicate ก็คือการ อ่ะ เบิ้ลมันขึ้นมามันจะมีชื่อเพิ่มขึ้นเลยเป็นหนึ่ง duplicate อีกมันจะเป็นหนึ่ง หนึ่ง duplicate อีก จะเป็นหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งไปเรื่อยๆนะครับอ่ะลองลบกันดู delete อ่า delete อ่านี่ผมมีกล่อง copy แล้วอ่าทีนี้เรามีกล่องว่างข้างบนนะอ่ะเราสามารถ move ได้นะครับขึ้นลง ตามใจเราได้ อันนี้ลงมาข้างล่างนี้อ่าได้นะครับ ทีนี้ผมอยากจะเอาบัตรพวกนี้ในกล่องนี้นะฮะไปใส่ในกล่องเปล่าอันนี้ทำได้ยังไงนะครับ ลองกันดูนะ ผมจะเลื่อนนี้ ลากไป แตะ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  แล้วกดที่กล่องแล้วผมลากเข้ามาใส่บ้าง เห็นไหมครับ กล่องที่เราสร้างขึ้นมาใหม่มีบัตรเยอะแยะเลยมา ผมจะเอามาอีก เอามาให้หมดให้หมดตัว แต่ เรียบร้อยกล่องนี้ไม่มีอะไรเลย นะอยู่ในนี้หมดแล้วทำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ลากมาอย่าเพิ่งปล่อยนะครับค้างไว้แต่แต่แต่ เอามาให้หมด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 แต่ไปที่กล่องนี้ ไอ้กล่องนี้ก็ไม่มีอะไรอ่าผมก็ delete อ่าสมมติกล่องนี้ผมอยากจะ rename อย่างที่บอกนะผมก็ตั้งชื่ออะไรก็ได้ เป็นกล่องบัตรของผมเอง อันนี้นะครับ อ่า เรื่องของบัตรเซตก็ประมาณนี้นะครับถ้าเราอยากจะ import ล่ะ import บัตรเข้ามาทำไงกดที่ตรงนี้ครับ แล้วกด import แล้วก็ไปหาที่เราเก็บไว้นะครับอ่าแล้วก็ import เข้ามาสู่เครื่องเราได้เลยนะครับผม หรือการ import ก็มีอีกนะครับสมมุติว่าอ่าดูตรงนี้นะเป็นชื่อตรงนี้ใช่ไหมเราก็ไปหาครับในกล่องสมมุติว่าผมเก็บตัวบัตรของผมนะครับอยู่ในตัว Google Drive อ่าเดี๋ยวหาบัตรก่อนนี่พวกบัตรต่างๆนะครับอ่ะผมกดตรงนี้ Google Drive ผมนะกดตรงนี้แล้วผมส่งออกมีคำว่าส่งออกไหมเอ่ยอ่ะเปิดในอ่ะเปิดใน รอเขาก่อน กำลังเตรียมส่งออกผมเลือก Procreate อ่ะ อยู่นี่แล้วลิฟต์นี่ อย่างที่ผมแจกทุกๆคนนะครับอยู่ในนี้แล้ว นี่ก็คือ brush นะครับการบริหารจัดการ brush ซึ่งอ่าพอตรงนี้ โผล่ขึ้น ในตัวนิ้วถูมันก็จะเห็นบัตรเพราะว่ามันใช้กล่องร่วมกัน นี่ อ่า ทีนี้ใครอยากไปปรับค่านะครับแตะไปที่ตรงนี้มันก็จะมีให้เราปรับค่านะครับ ต่างๆนานาในบัตรนี้นะครับผม ก็ลองไปปรับค่าดูนะครับผมตัวความปลายแหลมปลายเล็กของตัวหัวบัตรเราลองเทสตรงนี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมอาจจะทำเป็นคลิปแยกนะครับในการปรับค่าบัตรหรือสร้างบัตรนะครับคร่าวๆนะครับผมมี shape มี grain มี rendering นะครับ นะมี wet mix ก็คือพวกความเยิ้มต่างๆ Color Dynamic นะครับพวกสีนะครับ Dynamic นะครับต่างๆแรงกดนะครับ Apple Pencil แรงกดของปากกานะครับพวก Pressure ต่างๆ Property นะครับการแสดง Preview บัตรเวลาให้เราเห็นตรงเนี้ย นะครับ Preview แบบไหนนะครับแล้วก็ About this บัตรนะครับผมถ้าบัตรที่เราสร้างขึ้นเองนะครับผมมันก็จะให้เราใส่เปลี่ยนชื่อได้นะครับใส่โลโก้ได้ใส่ลายเซ็นเราได้นะครับผมอันนี้เป็นบัตรที่ผมสร้างขึ้นมานะครับผมก็ใส่โลโก้ของผมมีใส่ลายเซ็นของผมเรียบร้อย ก็ไม่สามารถแก้ไขได้นะครับผม อ่าอันนี้ก็คือ brush นะครับผม แล้วก็อาจจะมีสอนการใช้ brush นะครับ ซึ่งหลายๆคลิปผมก็สอนไปบ้างแล้วนะครับ วิธีการใช้ brush ต่างๆนะครับ ก็ลองไปหาดูนะครับ หรืออยากให้ผมสอนการใช้ brush แบบไหนก็แจ้งมาได้ในคอมเมนต์นะครับผม เครื่องมือถูนะครับ ก็คือเวลาเรา paint ไปแล้วเราต้องการความเนียนนะครับ อย่างนี้สมมติเราต้องการเกลี่ยสีให้มันเนียน เราก็สามารถที่ใช้นิ้วถู blend มันได้นี่ ก็เอาไว้สอนต่อไปนะครับผม โอเคครับ